ดีครับนะนี่แหละนะ นี่แหละครับทำลายหลักฐาน อ่าซ่อนหลักฐาน อ่า นะครับ ความผิดมันเกิดแล้วความผิดมันสำเร็จแล้วไงครับพี่น้องถ้าบริสุทธิ์ใจจริงๆมึงจะไปลบคลิปทำไมใช่ไหมล่ะ มึงอธิบายไม่ได้เลยเมื่อคืนนี้มึงมีแต่ยกมือขอโทษเขา เออมีแต่ยกมือขอโทษอีอีหน้ากากสีที่เหม็น <laughs> แม่นบอกมึงจะไปยกโทษหาที่แตกอย่าง เออมึงก็ต้องพูดสิ ใช่ไหมล่ะมึงอธิบายไม่ได้เลย นะ นะครับมันจะไปเกี่ยวอะไรกับทนงทนาย <laughs> ในนิทานเรื่องนี้ <laughs> เออได้ไหมล่ะ แต่กูก็รู้อยู่แล้ว พวกมึงรวมหัวกันเพื่อจะกำจัดมันออกไป อ่าร้อยกินบาทมึงต้องเอาอะไรอีงอกเศษฝรั่งอยู่แล้ว ลูกมันก็เอาอีงอกเศษฝรั่ง พวกมึงก็เลยรวมหัวกันถ้าอีหยวกเน่าพูดยังไงพวกมึงก็ต้องเอาอย่างนั้นใช่ไหมพี่ลิน นะสวัสดีครับนะ เออพวกมึงนะพี่สุริรัตน์สวัสดีครับมันต้องเอาอย่างนั้นอยู่แล้วมันก็ต้องเชื่ออีหยวกเน่าไง คุณดาวันสวัสดีครับนะ มันยังไงยังไงมันก็เอาแม่นอกไส้มันอยู่แล้วเพราะจะกำจัดอีนี่ออกไปนะ เพราะมันมีเรื่องมีราวกันมันมีเรื่องกินแหนงแคงใจด้วยละโอ้ยนะครับเรื่องทนงทนายสุดลงสุดหล่ออีนี่กำจัดอะไรครับทนายสุดหล่อมันยิ่งโกรธแล้วบัดนี้ยิ่งกิ้วเข้าไปอีกบัดนี้ อ่านะครับ <laughs> ยี่สิบปีล้างแค้นก็ไม่สายบาทนี่เอาแล้วบาทนี่ เห็นไหมล่ะทีนี้ เห็นไหมล่ะ มึงอย่าลืมนะ เออถ้าเล่นกับอีนากากปุ๊บทีนี้ทนาย เออคนที่มึงจ้างน่ะนะเป็นคนของใคร มาขัวลูกนิมิตเป็นคนของใครกูจะบอกมึงนะ กูเตือนมึงเลยนะอีเวนนะ มึงหาทนายคนใหม่หาได้หานะกูบอกมึงจะเอาชีวิตมึงไปเสี่ยงกับคุกกับตารางนะกูบอกนะ เออ กูเห็นมาแล้วกูเจอมาแล้วนะ มันไม่ทำงานให้มึงเต็มที่หรอก อืม จ้างคนใหม่ซะ มันเป็นคนของมันทั้งหมด เขาคุยหลังบ้านกันอยู่แล้ว แต่มาหาตามนั้นก็รู้ทั้งรู้แต่ไม่ออกมาพูดใดๆทั้งสิ้นพอมีเรื่องมีปัญหาเห็นไหมน่ะ อ่า ในใจเขาคุยหลังบ้านกันอยู่แล้วก็อีหน้ากากนะมาโหรู้นิมิต อืมมึงหาคนใหม่ซะ อืม เผลอๆติดคุกอีกมึง เผลอๆนี่นะจบเรื่องนี้ยำกันอีกทีนี้ ใครจะออกมาพูดก่อนมันจะให้แม่มันออกมาพูดก่อนถ้าแพ้คดีความเรื่องป่าสงวนนี่นะ กูจะพูดให้ฟังเลยนะ มันจะให้แม่มันออกมาพูดก่อนเลย นะ แล้วในที่สุด เละเหมือนโจ๊กกูพูดได้เลย เละเหมือนโจ๊กแน่นอนครับ คดีป่าสงวนนี่นะ อ่า บ่คิดแล้วกุ้มคิดแล้วกุ้มกุ้มใจบ่เอ้าก็กินน้ำผลไม้นะกุ้มใจเนาะ <laughs> ก็สิแตกน้ำผลไม้ละตี อืม นี่แหละครับตอนนี้ก็น่าชื่นอกตมครับตอนนี้เห็นไหม น่าชื่นอกตมนะกูบอกเลย อ่าหวั่นใจแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี จ้างคนใหม่ซะกูบอกเลย ทั้งเสียเงินทั้งติดคุกอีกเหรอมึงทีนี้ แต่บักฮานะก็ไม่ออกมาพูดอะไรมันบอกว่าไม่ยุ่ง แต่ที่แน่ๆเขาคุยกันอยู่ถ้ามึงมีปัญหากับอีนี่ปุ๊บ มึงคิดเหรอว่ามึงจะรอด มันบอกมึงว่ายังไงอีหยวงเน่ามันบอกว่า มึงน่ะไปใส่ใจเรื่องคดีของมึงนะมึงไปใส่ใจเรื่องคดีของมึงเรื่องป่าสงวนมึงคิดว่ามึงจะรอดเหรออีสัตว์ นะ เออมันพูดแบบนี้นะมึงจะเอายังไงทีนี้ จะเอายังไงต่อ มึงก็รู้อยู่ทั้งรู้ เขาเสียเงินไปเท่าไหร่สามแสนห้าได้อะไรเกิดขึ้นเขาจ้างกี่คดี อีควายอีโง่เขายังบอกอีนี่ก็จะเป็นควายอะไรต่อไปนี่ เขาบอกเขาเลิกเป็นควายแล้วเขารู้แล้ว เห็นไหมล่ะเขาเสียไปเท่าไหร่เสียไปสามแสนห้ามันเกิดอะไรขึ้นครับ นี่แหละสิ่งที่กูออกมาเปิดก่อนไง เออกับบอกหัวลูกนิมิตน่ะพี่ลำเพิงไม่สนิทใจเหมือนเดิมแน่นอนใช่พี่ไม่เหมือนเดิมแน่นอนถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้แบบเกิดขึ้น แล้ว แม่นอกไส้ของมันก็ไม่พอใจบอกหัวลูกนิมิตอยู่แล้ว เออ ถ้าคนเรามีความจริงใจต่อกันไม่หักหลังกันมันไม่ส่งข้อมูลให้กับอีโองแดงหรอก ใช่ไหมล่ะ เออ มันก็ไม่พอใจอยู่แล้วอีหยวกเน่าก็ไม่พอใจอยู่แล้วนะบักหัวลูกนิมิตทนวยควยเสียกตัวนี้นั่น เออ มันยังไปนินทาเลย ไปนินทาว่าอะไร เออ บักทนวยควยเสียงนี้คิดค่าวิชาชีพแพงมึงไปเซ็นแค่เอกสารเรียกสามหมื่นสี่หมื่นนี่ มึงก็มาเบิกเงินก่อนกับมันอีกสามหมื่นอีกใช่ไหมก่อนหน้านี้ แล้วเรื่องมันไม่คืบไงครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าที่จะฟ้องหมิ่นประมงประมาทเขามันไม่คืบ นะครับมันเป็นแบบนี้มันก็มีอะไรอยู่ในใจของมัน แต่มันไม่พูดเอง แล้วมันก็อะไรครับมาระบายกับอีโองแดงฟัง วันที่พากันไปที่แต่ข้าวนั่นวันที่ปีใหม่ไปเลี้ยงไปฉลองด้วยกันนั่น อ่า ถ้ามันไม่มีมูลน่ะ จริงหรือเปล่า แล้วในที่สุดทีนี้ ก็ออกมาดิ้นตายแหละครับทีนี้ออกมาดิ้นตายยังไง ออกมาดิ้นตายออกมาพูดแหละ นี่นะคะ เงินก็เงินฉันค่ะ จะจ้างทำไมก็จ้างค่ะ นะสามหมื่นสี่หมื่นก็จ้างค่ะ อืม จะมาทำลายมิตรภาพดีๆต่อกันเลยนะคะ นะ อืม เงินก็เงินหนูค่ะ นะ ไม่มีใครไม่มีใครช่วยจ่ายด้วยค่ะ นะ พอใจจ้างค่ะ จะแพงยังไงก็จ้างค่ะ นะทนายแต่ละคนแต่ละคนน่ะทำทำงานคนละหน้าที่กันค่ะ เราไว้ใจค่ะ นะเราเชื่อมั่นค่ะ บ่ได้บัดนี้ <laughs> อีห่ามึงเออบ่โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> ทำไมถึงดิ้นตายออกมาพูดทำไมถึงออกมาปกป้อง บักทุนในครัวเสียกตัวนี้ อ่าอ๋อก็ต้องเอาใจสิครับ ออกมาแก้ตัวแล้วครับ อ่าใช่ไหมล่ะทำไมมึงออกมายืนยันว่ามึงไม่ได้พูด เห็นไหมล่ะ ไปไม่เป็นแหละทีนี้นะครับ มึงระวังไว้ดี กูบอกไว้เลยเปลี่ยนได้เปลี่ยนซะอ่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนซะ มึงอย่าเอาชีวิตมึงไปเสี่ยงกับคุกกับตารางนะ กูจะบอกให้เลยนะ แล้วขืนมึงยังจ้างต่อไปปุ๊บ กูบอกไว้เลย เละแน่นอนครับ แล้วในที่สุดมันจะออกมาด่ากันครับพวกนี้ มันจะให้แม่มันออกมาด่าก่อนสิ่งที่สำคัญอ่ามันจะไม่พูดเองอีเวนนี้นะ มันจะไม่พูดเอง มันจะให้แม่นอกไส้มันออกมาพูดอ่ามันใช้แม่นอกไส้มันเป็นเครื่องมือ เพราะมันอยู่ต่างประเทศไงครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้มันก็กำจัดอะไรครับ อีหน้ากาก เห็นไหม มันก็ให้แม่มันมาทำลายไง พี่น้องคิดไหมครับทำไม เออมันฉลาดล่ะพี่น้องเอ้ยเออโอ้ยเลี่ยมแล้วครับนะ <laughs> จะบ่เลี่ยมจะไหนเนาะทำไมมันถึงเอาอีอ่าโอ่งแดงตัวนี้อีพันธุรัตน์ตัวนี้เข้ามาเนี่ยอ่ามันมีมันมันมีแผนไง เมื่อก่อนมันคุยกันไหมโอ้ยสร้างกันก็ยังว่าขี่นี่เบื่อคือขี่นี่ อืมคนขี่ว่าอยากปิ้นไปหาค่ะแล้วไปเจอกันอยู่ห่างเดี๋ยวว่าน้ำกันอย่าบ่ไม่เลยเอาจู่ๆบ่คือไปอยู่น้ำกันล่ะบัดนี้ คือขี่รถน้ำกันไปสิแตกเขาน้ำกันก็ขึ้นซะนั่นล่ะ มันก็ต้องมีแผนตัวแม่นบ่ล่ะ เอาอีนี่วะว่าสิถือคู่นี่ล่ะกับอีหน้ากากนี่วะจังไดก็เอามันนี่ละวะ นั่นไงแผนการมันที่เป็นจักสั้นไหนพี่น้อง เอฟ ซี ตีโจรมันแตกเด้อ อ่าตีโจรมันแตกเด้อมันบ่เว้าก็ยากูคิดไว้ถ่าเลย มึงบ่คิดก็ต้องคิดละ <laughs> บ่คิดก็ต้องคิดละมึง <laughs> มึงต้องคิดแบบนั้นแน่นอน <laughs> อ่าต้องคิดแบบนั้นแน่นอนบ่คิดก็ต้องคิดละมึงนี่นะกูคิดเลยเลยนะอ่า มันเป็นแผนการของมัน เออนะมันก็บอกว่า มันไม่ได้ไปคอมเมนต์ ในช่องแม่นอกไส้มัน นะ นะแต่มันคุยหลังบ้านกันมันมีความหมายว่าอย่างไรมันมีความหมายอยู่ในในตัวอยู่แล้ว นะ แต่เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะกอดกอดเหมือนเดิมค่ะเอามันว่าจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ก็คือเอาสติ นะ